สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ยายน้อยแกงเห็ดระโงกเด้อจ้ะแกงเห็ดระโงกแล้วก็ยำไปซื้อยำปูจืดเพิ่นมาจ้ะพี่น้อง100หกโต กับผักมีผักย่างนี่เลยนะจ้ะมามาพี่น้องมาสดเห็ดแกงเห็ดระโงกนำกันจ้า มาจ้ะพี่น้องกินแกงเห็ดระโงกสดน้ำโกโกกดอกตูมดอกบานเลยล่ะเนาะพี่น้องน้องไผ่เอามาให้จ้ะเพิ่นเก็บมาจ้ะเพิ่นอยู่อุบลพี่น้อง เพิ่นกระทายรูปเป็นตะมันตะมันพี่น้องจ้ะแล้วเบิ่ง อันนี้5 บาทจ้ะ นี่ก็ยำปูพี่น้องซื้อคนมาดอกอันนี้100เอาเนื้อข้ามกัน ตั้งใจจะกินแกงเห็ดแล้วจ้ะ
ไม่ได้เขียนคิ้ว
ใส่บักพริก ยำบักม่วงกันพี่น้อง
สีดำ
ทำไมเอาไฟสีนี้ให้แม่เนาะ
สีดำเย็น
ก็สีเดิมเหรอแม่
ปูจ้ะ ปูจืดไหมพี่น้อง มัน แซ่บแซ่บ
สีเนี่ย
ปูสแมนเลย อันเท่าไปดองคือแซ่บนะพี่น้องดองไปตำหุ่ง จะอยากค้าง มันจะได้กินแรกกันอย่างน้อจ้ะมาแล้วมากินแกงเห็ดระโงกน้ำยายหน่อย
เยี่ยม
หน่อยๆว่างๆ
เมื่อวานพวงมาลัยในซีคอน
แซ่บจ้ะ
120 บาท อย่างแพง
ปูนี่หกตัวพี่น้อง มาสิเอาปูมาได้บ่เอา ปูนี่ก็แซ่บจ้ะ มาพี่น้องสดเห็ดระโงกนำกัน ดอกง่ายๆขายาวๆจับมันเมินจ้ะ <laughs>
เดี๋ยวก็ลงไปลง ไม่หู กันโปก
เบิ่งนาฬิกา
มันตกตั้งนานแล้วนะยังไม่หยุดเลย
เพิ่งหิวข้าว
ตกนานแล้ว
ผมก็ตายไปตาย เดี๋ยวไปดูให้ป้า คุณนั่งไหน
อย่าไปพาเพื่อนมาเล่นน้ำเอื้อนเพิ่นเขามาสวัสดีน้ำจะข้าว มากินปูน้ำกันนี่จ้ะไปน้อง มาจ้ะ อย่าไป
เออ
มากินข้าวกินปู
เฮ้ย
มาเร็ว
ไม่ได้เข้ากล้องให้ นุ่งงามก็ดีเนี่ยกับไข่เว้ย
เอาก็มาสวัสดีเพิ่นพี่น้องก่อนมา
เอา
สวัสดีที่ล่ะ
ตาไม่เห็นภูมิจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> ยายไผ่พาเพื่อนกับยายน้อยพาแซ่บจ้ะ
ไฟตก
มันนี่ก็แซ่บคักแล้วพี่น้องจ้ะ
ยายไผ่ก็ลงไปแล้วแต่ว่าเน็ตบ่คันได้นั่นได้อยู่โหลดได้อยู่ป๊าด
มื้อนี้เน็ตมันจ้าฝนตกแม่พี่น้องมันครึ้มมันก็เลยเป็นน้ำอากาศที่ใดดอก
เด็ดดีแท็กขี่กากอุบาท
คอยกินก่อนเด้อ
กินโลดกินโลด ประการ มาสวัสดีซื่อๆนี่แหละโอ้ยหน้าก็คือเป็นเหียนๆไม่หน่อย
คือกันบ่พี่น้อง
ก็เป็นดำๆเนาะ แม่นบ่
ไฟสีนี่มันคือดำมา
หนูบอกว่าให้แม่อย่าใช้ไฟสีนี้ให้ใช้ไฟสีอื่น
หน้าดำอ่ะไหนดูจิ้มน้ำได้เลยยายหน่อย แซ่บบ่เบิ่งข่อยนาง เสร็จละ ข่อยบ่อันมีโอกาสได้ซื้อจ้ะเออว่าสิซื้อมื้ออื่นเดี๋ยวก็สิไปแย่งอัน
เวลาของข่อยเด้อันใดของเจ้าสอน
นี่ของฉัน
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันซุ่มกันหลายๆจ้าแซ่บม่วนดีจ้า
ซุ่มแปลว่าหยังอ่ะ
ซุ่มกัน
พอได้ยินแต่อันทางบ้านใดว่าพอได้ยินอันคลิปหนึ่งอยู่ว่าเพิ่นว่าซุ่มกันซุ่มกัน
บ้านเฮากับเว้าซุ่มคือกันเด้อล่ะ
กระดาษทิชชู่หน่อย
ซุ่มนุ่ม
ไม่ใช่
หาของมาซุ่มซุ่มเนาะพี่น้อง
ว่าไม่ใช่ว่าอันกินน้ำกันบ้านเฮา
คือเกิดแตะโดนอยู่คือจังบ่รู้เลยนะ
ไม่รู้เลยนะ
เนาะ
อันนี้เรื่องจริงพี่น้องยายหน่อยแล้วรู้ข่อยบ่รู้
มาซุ่มกับมาซุ่มตะเนาะ
อืม เขาเรียกปูอะไรเนี่ย ปู
กูจืด
ปูจืดเหรอ
ผู้เจิดแบบไปอุซื้อให้เรากินแม่พี่น้องเอ้ย
แซ่บเลย
ขอโทษจ้ะ
อร่อยด้วย
เข้ารุดปาก หิวแห้ง ฟัน หน่อยมือ กินไหมลูก
กินดิ หนูก็กินตรงนี้ไงลูก ลุงเดชยังออกเลยวันนี้ ออกกล้องเลย ลุงเดชก็เริ่มเป็นคุณแม่แล้ว อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรวะ
ไม่เหรอก็ก่อน
อ๋อเห็ดตะไคร้ไม่ใช่เหรอ แล้วก็กินเห็ดดอกนี้ได้ อันพี่น้องกันจ้า เราอันเกิดรุ่นข่อย3 ปี
อย่าไปบอกอายุนะพี่น้องยังได้กระเท่าแล้วล่ะ <laughs> เท่าคัก
เลขอะไรแม่
เลข3
มาพี่น้องเบิ้งข้ามบักใหญ่ เฮละโงกสดโกโก้
แซ่บใจพี่น้องย่ำนี่ไหม เบลเอ้ยกินกับย่าไหมนี่ลูก
เบล
ที่ไพ่กระร่องอยู่ด้วยจ้าอันแกงเห็ดระโงกถาดบักใหญ่
น้องไผ่ฝากมาตั้ง8 ถุงพี่น้อง
คลิปที่ไพ่คลิปอัน
คันคิดเป็นเงินก็จะเป็น2,000 บาทอยู่ดอก
ติดตามได้ที่ช่อง
อันตามที่เขาซื้อในกรุงเทพนะจ๊ะ แล้วหนึ่งอัดมาไหมพี่น้อง
ติดตามยายไพ่ได้แล้วจ้าช่องยายไพ่ผ้าเพิ่นจ้า มื้อนี้แกงเห็ดระโงกถาดซ้ำนี่ล่ะ อันกินบ่เหมิดดอกจะกินกับสามี
พันลงมาแล้วก็เสียดาย
บ่ ลูกสาวมากินต่ออยู่ มันจะหน่อยก็เจอคือแกงเห็ดแซ่บทั่วข่อยอยู่
ฝีมือเนาะ
<laughs> ซ้ำกันนั่นล่ะ
เปล่าชูรสเยอะ
ไม่ใส่เห็ดมันหวานอยู่ละ
อ๋อ
ไหนดูดิหยิบไอ้นี่ดูดิ ยำมะม่วงเหรอ
อร่อยอร่อยร้านนี้
ยำมะม่วงปูจืดพี่น้อง มื้อนี้กินหัวน้ำกันเนาะจ้ะ ผักอีตูจ้ะ
เบิ่งช่องยายน้อย Family แล้วก็ไปเบิ่งช่องยายไพ่พาเพื่อนนะเด้อจ้าพี่น้องฝากนะจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้นำแน่ช่องยายน้อยยายไพ่ละจ้า
ลูกโดดก็มีพี่น้อง
ก็จริงลูกโดดเหยียบคนตาย
คืออะไรลูกโดด
ข่อยโหลดไอ้ YouTube ข่อยบ่ทันแล้วอยู่ เน็ต ดีแท็กพี่น้องเอ้ย
ปูนี่แซ่บๆพี่น้องยายน้อยว่าปูนี่แซ่บก็ปูอัน
ปูม้า
ปูม่า
ติปูมามันจืดติ
ปูม่าบ่แซ่บ
ปูม้ามัน
มันไม่เข้ารสใช่ไหม
เป็นยังไงไม่รู้หนูไม่ชอบ
ทำไมหนูไม่เอาช้อนตักแล้วลูก กินรสยายน้อยเขานั่งเป็นกำลังใจ ท่าปากกับหลานมั้งค่ะ
แซ่บจ้ะ หิวข้าว
หลานท่าปากให้แล้วนะ ท่าเองแล้วว่าบอกแล้วเอาสีมาท่าสีบานเย็นมาก ไอ้แดงจริงครึ่งเลยว่ะ
บอกว่าอันนั้นสีแดง นั่งเป็นกำลังใจ
มันอิ่มยายไพ่ บ้าเพิ่งกินไอ้นั่นไปไงไอ้ อะไรวะยายชูจิเนาะ
กินอีกแล้วเหรอวาซาบิเหรอ
ที่หิวข้าว
<laughs> วาซาบิ
คลิปนี้สิมีเสียงลูกนำเด้อจ้ะพี่น้องจ้าแต่บ่ยอมเข้ากล้องจ้ะ
คนสวย ไม่ยอมเขากล้อง
อันนี้ไม่สวย
น่าจะมีถั่วโรยเนาะถั่วลิสง
เนี่ยคือ
นี่ไงถั่วก็มี
เหรอไหนดูดิ
เต็มมาหนาบ่ไผ่
เออสดถั่วหน่อยเขาบอกว่าถั่วลิสงมีประโยชน์นะคะ มีดูคลิปไอ้เพื่อนๆกันนี่แหละเขาบอกว่า เพื่อนๆใน YouTube เขาบอกว่าถั่วลิสงมีประโยชน์หลายอย่าง
100พี่น้องกับบ่แพง ได้ปู6ตัวจ้ะ ตัวประมาณนี้ มันแสบมันนัวก็ปูมาได้พี่น้อง เนื้อมันหวาน
เนื้อหลายกว่า
ปูมายายหน่อยว่ามันสิเป็นข้าวๆเนี่ยนะ
คาวเลย
เนื้อหลายกว่ากันจริง
มันเนื้อหวานเนื้อจังไดเด้งๆแบบ
เนื้อปูมาคาว
มาลูกสาวใหญ่โทรมาจ้ะ เรียกขัดจังหวะแน่นิดหน่อยน้องพี่น้องเนาะ ขัดจังหวะยายหน่อยกิน
กำลังแซ่บ มื้อนี้กินแซ่บคัก <laughs> มันได้รสชาติเนาะ เถียงกันมันได้รสชาติ จับถาดได้นิดหน่อย ฟ้าจับถาดสิเข้าไปตักมะม่วงหน่อย กินข้ามดีก็จิไปละจ้าให้ยายหน่อยแล้วสร้างล่าผู้เดียวแล้วโหลดขอบคุณหลายๆเลยจ้า ฝากช่องยายไพ่ไอ้ป้าเพื่อนน้ำแน่
ผักติ๋วผสมพี่น้อง
จะกินผู้เดียวได้ยังไงเด้อไปก็ได้จ้าพี่น้องสวัสดีจ้า
บัดเนี่ยป้าจ้า
มันเถียงกัน
หยิบกันพี่น้องใส่มือก่อน ใส่ส่วนพูนพี่น้องนะดอกนี่ บื้อ
ไปเจอถุงดอกหน่อยวะ
มันทะกันนะ
มาแล้ว
ได้ไหม
พร้อมดูแล้ว
ได้บ้างไหม
มาเด้อพี่น้องกินแกงเห็ดน้ำกันจ้ะ น้องไส้กับน้องไผ่ฝากมาให้
โอ้เดี๋ยว
สงสัยต้องมาโหลดคลิปที่นี่
มีพระเอกเข้าด้วย หน้าตาเหมือนลุงพลเลย
แซ่บแซ่บอร่อยมาก แกงเห็ด
ฝีมือแม่ มาพี่น้อง
อลังการเลย
เบลเอ้ย มากินยำลูกมา หลาน
เก็บไว้ให้มัน
อยู่ม.3จ้ะ มาหลับมานอนยามคืน เลิกเรียนมามานอนยาเลยปลุกเลยอารมณ์บ่ดี
ตอนกลางคืนเขา
นอนตี 5แม่พี่น้องย่าลุกแล้วย่าลุกทำท่าไปนอนก้องก้อยว่ามันเฮาบ่เห็นที่ใดบุ
เขาคิดว่าเขาเป็นเด็กโซนยุโรปจ้ะ ไม่ใช่โซนเอเชีย ไม่ใช่ไม่โซนเอเชีย
ตี 5ย่าลุก เตรียมของจะไปทำงาน เอ้าไปทำเมืองโทรศัพท์ยังหอนวืดวืดของกับว่าง ว่างโทรศัพท์ตอนย่าตื่นตี 5เอ้ยยายน้อยละเงือดแห้ง เอาลูกโดด
ไหนคือลูกโดด
นี่ไงพริก
พริกเหรอ
ของเหนียวมันห่อหนึ่งเลยจ้ะ
สงสัยเพิ่นหิวมื้อนี้
เก็บไว้ให้อีหยอง
อยู่เสมอยายหน่อยเนาะ
อีหยองกินข้าวยังแม่
วันนี้ลุงเดชเนี่ยเขาพยายามให้นั่งหลังตรงนะวันนี้แล้วนั่งรอนี่
ผักบ่กินสนุกพี่น้องกินคำเดียวจ้ะ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มื้อนี้ยายหน่อยก็ พาพี่น้องกินข้าวกับแกงเห็ดระโงกเนาะจ้ะ กับของกินเล่นนี่พี่น้องยำปู กินตัวสิเอิ้นลูกเอิ้นหลานมาเล่นน้ำกัน
ไว้ให้หลานกินเลย เป็นหลานน้อยแล้ว
ของยายไผ่ของกระโดดได้แล้วพี่น้อง <laughs> ไปแล้ว
ติดตามหน่อยนะจ๊ะ
อืม
เมิดพี่น้องเมิดเมิดเมิดจ้ะเมิด พอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ